สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวง ปกติแล้วอีฟจะทำในเรื่องของความรักอย่างเดียว แต่ว่าเดือนกันยายนนี้เดี๋ยวอีฟจะอ่านเป็นภาพรวมเรื่องการงานและการเงินให้ด้วยนะคะ ทีนี้ต้องแจ้งก่อนว่าต้องขออภัยถ้าไม่เห็นหน้าแล้วก็เสียงอาจจะหาย หมายถึงว่าแบบมีไอนะคะ พักดื่มน้ำอะไรแบบเนี้ยนะคะ เสียงแหบๆหน่อย เพราะว่าอีฟเพิ่งหายจากโควิดมานะคะ ก็อาจจะเป็นลองโควิดนั่นแหละ มันก็เลยอาจจะยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของเสียงนะ แล้วก็หน้านี่ก็คือโทรมมากเลยเขินไม่กล้าโชว์หน้าเลยนะคะ ทีนี้ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะ คลิปเนี้ยจะเป็นของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เดือนที่แล้วไม่ได้ทำเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะป่วยเป็นโควิดไปนะคะ เออ มาเกมในรอบเก็บตกเฉยเลยนะ เขา เขาพูดกันว่ารอบนี้เป็นรอบเก็บตกใครที่แบบฉีดวัคซีนมาแล้วสี่เข็มภูมิดีไม่เป็นเลยสักซีซั่น ซีซั่นนี้ก็คืออีฟเกมเลยนะคะ อ่า เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลองไปอ่านภาพรวมให้กับชาวลัคนาราศีตุลกันหน่อยดีกว่าว่า อ่า ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ คือชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ตัวตนในเดือนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่ อ่า มี passion สูงนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะ แต่ข้อเสียตรงนี้เหมือนเราจะ อืม เขาเรียกว่าอะไร เหมือนพอเรามี passion สูง เรามีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆเนี่ย เราจะลืมตัวน่ะ เหมือนพูดจาออกไปแบบผงผาง พูดจาออกไปแบบตรงๆนะคะ นักเลงนักเลงหน่อย ซึ่งบางทีอันเนี้ยเราอาจจะลืมคิดไปอ่ะ ไปพูดแทงใจดำใครเขา หรือว่าด้วยความใจร้อนบางอย่างนะ มันอาจจะทำให้เรา ทำผิดพลาดได้ง่าย เออ จะเกิดเรื่องผิดพลาดได้ง่ายตรงเนี้ยต้องระวังนิดนึงนะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เรามีความสุขดีนะ คนที่มีครอบครัวในเรื่องความรักเนี่ย ก็ดูแฮปปี้ดีนะ ในอดีตที่ผ่านมา แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ทั่วๆไปในช่วงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดในเรื่องของการเงินก่อนละกัน ในอดีตที่ผ่านมาคนที่ลงทุนหรือทำอะไรลงไปเนี่ยนะคะ การเงินกับการงานเนี่ยบางทีอีฟจะรวมกันไปเลยนะ เพราะมันก็เป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันนะคะใครลงทุนทำอะไรนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จไปแล้วก็ได้ แต่ว่าตัวเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่น เพราะมันไม่ได้เป็นไพ่เหรียญออกมานะคะ เออ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่สมมติว่า สมมติเล่นๆนะ เราตั้งไว้ ห้าแสน สิบล้าน หรืออะไรเงี้ย โอ้ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ก็ไม่ได้ดูว่าจะขาดทุนนะคะ สถานการณ์ทั่วไปในช่วงนี้การเงินเนี่ยติดขัดบ้างเล็กน้อย ติดขัดของแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันนะ บางคนติดขัดก็คือติดขัดจริงๆ ติดลบจริงๆแต่ติดขัดของบางคนมันหมายถึงแค่ว่าเงินมันอาจจะไม่ได้โฟลว์เหมือนเดิมอะ รายได้ที่มันเข้ามามันอาจจะไม่เท่าเดิมแบบนั้นก็ได้ค่ะ อาจจะใช้เงินจ่ายไปกับการช่วยเหลือบุคคลรอบข้าง คนในครอบครัวแบบนี้เป็นปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆ การใช้หนี้อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ค่ะ บางคนอาจจะมีเรื่องที่มันต้องจ่ายเป็นเงินก้อนนะ อาจจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมทรัพย์สินสิ่งของอะไรบางอย่าง หรือเป็นการจ่ายเงินก้อนโตๆไปเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมา หรือบางคนอย่างที่บอกมันอาจจะเป็นหนี้ที่สะสมอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่ของเราด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นของคนที่บ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ เป็นไปได้นะ แล้วก็ เอ่อ อยากให้ระมัดระวัง คือถ้าใคร คืออีฟทำคลิปไว้วันเนี้ย ช่วงเนี้ยทำค่อนข้างทำเร็วนะ เดือนหน้ากันยาตอนนี้ยังไม่ ยังไม่ถึงกันยาใช่ไหม เพราะฉะนั้น <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ให้ระมัดระวังเรื่องการกู้ยืมเงิน ใครหยิบยืมเงิน ต้องระวังนิดนึง มีโอกาสที่จะถูกฉ้อโกงได้ง่ายมาก เพราะงั้นน่ะ อืม ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ อย่างที่อีฟเคยบอกไปหลายๆคลิป หรือว่าที่อีฟทำดวงรายวันจะชอบบอกว่าช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้ดีกว่า แบบช่วยแบบไม่ต้องเอาคืนอะ ไม่ได้ ไม่ต้องแบบไปทวงคืนเขาอะ เออ แต่ถ้าเราช่วยไม่ได้เราปฏิเสธไปดีกว่าค่ะ น่าจะสบายใจกว่า เรื่องสุขภาพเนี่ยขอแวบมาสุขภาพนิดปกติจะไม่ค่อยอ่านนะ แต่ตรงเนี้ยมีไพ่สิบดาบขึ้นมาอยากให้เรามาระวังเรื่องสุขภาพหน่อย มีเกณฑ์เข้าออกโรงพยาบาลระวังของมีคม เจ็บป่วยง่ายนะคะ แล้วก็แนวโน้มในอนาคตในเรื่องของการเงิน ถ้าเรายังหวังเป็นเงินก้อนเนี่ยต้องรอหน่อยนะ อาจจะไม่ได้มาเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่า passion หรือความตั้งใจของเราเป็นทั้ง Queen of Pentacles แล้วก็เป็น King of Pentacles คือเราต้องการมีความมั่งคั่งทางการเงินในระดับหนึ่งเลยนั่นแหละ แต่พอมันจะรวยจะรวยสมมุติว่าบางคนนะ อ่ะอย่างอีเป็นต้นอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราตั้งใจจะเก็บเงินให้ได้หลักแบบหลักแสนหลักล้านหรืออะไรเงี้ย พอมันจะถึงเป้าเราแล้วเนี่ย มันต้องมีเหตุต้องใช้จ่ายออกไปอะค่ะนะ มันอาจ อาจจะลองแก้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นทริคก็ได้นะ ในการแบบพอได้เงินมาเอาส่วนหนึ่งไปทำบุญเลยอะ แบบให้มันเสียไปก่อนอะ นึกออกปะ หรือบางคนอาจจะเก็บไว้ในบัญชีที่เราถอนออกไม่ได้จริงๆ แล้วก็ใครหยิบยืมอะไรเงี้ย ก็บอกว่าไม่มีแล้ว <laughs> อะไรทำนองเนี้ย หรือต้องไปช่วยก็เออเรามีลิมิตได้เท่านี้อย่างเงี้ยค่ะ พอได้เงินมาเหมือนเรามี เหตุที่จะต้องใช้จ่ายออกไปอะ แล้วเหมือนจะใช้จ่ายในเรื่องของคนอื่นด้วยอะ ไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ เออ ก็ประมาณนี้นะในเรื่องของการเงิน ทีนี้ลัคนาราศีตุลไปดูเรื่องของงานบ้าง งานในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นที่รู้จักเป็นที่นับหน้าถือตา แต่ปัญหาก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆนะ สมมุติใครโตอยู่ในระดับแบบ manager แล้วอะไรเงี้ย แล้วมันอาจจะมีลำดับที่ขึ้นไปอีกอะ บางคนอาจจะรอนะ ที่จะขึ้นไปเรื่อยๆเป็นขั้นบันไดนึกออกไหม แต่มันก็มีเหตุที่ล่าช้านะคะ ต้องรอต่อไปก่อน หรือใครเงินเดือนเนี่ยอยากจะให้มันเพิ่ม ก็รอ ก็ ก็ดูว่ามันมีโอกาสเหมือนกัน แต่ว่ามันต้องรอหน่อย มันจะช้ากว่าในสิ่งที่เราจินตนาการไว้เยอะ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ เพื่อนนินทาคนไม่จริงใจ โดนแทงข้างหลัง อย่างเงี้ยค่ะ คือก็อีว่าเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าอันนี้อย่าไปโฟกัสมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราป่วย ป่วยจิตเปล่าๆ รู้สึกแบบ toxic เปล่าๆ ก็พยายามเรียนรู้จากมัน คืออีฟก็เคยเป็นว่าเคยไว้ใจเพื่อนร่วมงานบางคน อ่ะ เป็นเพื่อนสนิทเราหรืออะไรงี้ แล้วเราก็ถูกหักหลังอะ หรือถูกพูดลับหลังในทางที่ไม่ดีแล้วเราดันรู้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเสียใจนึกออกไหม เออ มันก็จะมีผลต่อภาวะอารมณ์ของเรา แต่ก็ให้เราเรียนรู้ไว้ว่า เออ มันก็ชีวิตมนุษย์ก็เป็นแบบนี้แหละ มันก็มีทั้งคนที่ดีและไม่ดีเข้ามา พวกเขาอาจจะเป็นบททดสอบให้เราต้องฉลาดขึ้นก็ได้นะ อืม ประมาณนี้ ก็ระวังเรื่องข่าวที่ไม่ดี การถูกใส่ร้ายนินทานะ ก็พยายามทำตัวให้โปร่งใส อย่ามีลับลมคมในหรือทำอะไรให้มันเสียหายให้คนอื่นเขาเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดีได้นะคะ ประมาณนี้ มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกัน อาจจะไม่ได้ถึงขั้นโดดเด่นมากๆนะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ ด้วยตัวตนของเราในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างเข้มแข็งและมีแรงมีพลังใจในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือการทำงานมี passion อะค่อนข้างสูง อาจจะเนี่ยไอ้เรื่องที่จะถูกใส่ร้ายนินทาอาจจะเป็นเรื่องของคำพูดก็ได้บางทีแบบใจร้อนน่ะนึกออกไหมพูดออกไปโดยไม่ได้คิดหรอก แล้วเพื่อนก็เอาไอ้ไอ้สิ่งที่เราพูดอะไปแปล เป็นอื่นๆใดๆ แล้วก็เอามาพูดใส่ร้ายเราทีหลัง อันเนี้ยต้องระวังนิดนึง ก็ใจเย็นๆหน่อยนะคะ เวลาโมโหก็นับหนึ่งถึงสิบในใจ แล้วก็เออพยายามยิ้มอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ไว้พูดกับเพื่อนร่วมงานดีๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการงาน ทีนี้ในเรื่องของความรักค่ะ ในเรื่องของความรัก เอ่อ มันเหมือนกับ เราน่าจะรู้สึกว่าความรักมัน มันไม่เปิด คือความรู้ คือถามว่า อันนี้เป็นภาพรวมก่อนนะ คือเรารู้สึกว่าคนที่มีคนคุย มี มีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆรักกัน มีความผูกพันน่ะ แต่ว่ามันคงมาแบบ นึกออกไหม บางคนคบกันมา บางคู่อาจจะเป็น ห้า ปี หก ปี บางคน สิบ ปี อย่างเงี้ย มันถึง มัน มันสุดทางแล้วอะ มันไม่ได้มีอะไรที่ตื่นเต้น หรือให้เรารู้สึกว่า มันเหมือนตอนคบกันอายุ สิบแปด อะไรแบบเนี้ย นึกออกไหม เออ มันทำให้เหมือนกับเราเริ่มมีสเปซอะ เราไม่อยากให้เขาเข้ามาก้าวก่ายในพื้นที่ของเรา แล้วก็มีเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นกัน เรื่องปิดบังซ่อนเร้นตรงเนี้ยอาจจะหมายถึงมือที่สามก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงบุคคลที่สามที่เป็นคนรอบข้างของเราเองก็ได้อะค่ะ อย่างเช่นอีฟยกตัวอย่างนะ บางทีเรามีเรื่องทุกข์ใจในขณะนั้น ถ้าเราไปปรึกษาแฟน แฟนที่มีเรื่องหมายถึงว่าเราคุยกันอยู่ทุกวันน่ะ เรารู้นิสัยกัน บางทีแฟนอาจจะพูดแล้วไม่เข้าหูเราอะ นึกออกไหม ให้คำปรึกษาได้ไม่โดนใจเรา เราก็เลยเลือกที่จะเอาเรื่องของเราเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังนะ มันก็จะทำให้คนอื่นน่ะเขามาวิจารณ์หรือมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องของเรามากขึ้นน่ะ มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ที่เขาจะไปพูดต่อๆกันว่า เฮ้ย เรามีปัญหากัน เราไม่เหมาะกัน หรือว่าแสดงความคิดเห็นว่า เฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องคบต่อหรอก หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เกิดเรื่องราวแบบนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นน่ะก็พยายามอย่าเอาคนอื่นน่ะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความรักให้มันเยอะมากจนเกินไปนะคะ ให้เวลากันและกันหน่อย อะไรที่เข้าใจแหละว่าพออยู่ด้วยกันนานๆมันอาจจะแบบน่าเบื่อ นึกออกไหม แต่ก็พยายามสร้างสีสันหรือว่า ให้เวลากันมากขึ้นน่ะนะ มันจะทำให้ความรักดีขึ้น เพราะจากภาพไพ่เนี่ยมันไม่ได้มีภาพไพ่แย่มากๆขนาดนั้นหรอก แต่มันแค่ไม่มีเวลาให้กันหรือไม่ค่อยเข้าใจกัน รู้สึกแบบเบื่อกัน เพราะว่ามันเจอกันทุกวันหรือมันคุยกันทุกวัน มันไม่มีอะไรตื่นเต้นแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับบางคนนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเหมือนมันหมดใจอ่ะ หมด passion อย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะความสัมพันธ์จะจบได้ เพราะว่าคนเหมือนเราไปปรึกษาคนอื่นๆอย่างเงี้ย แล้วจังหวะนั้นคนสมมติว่าเป็นผู้ชายไปปรึกษาผู้หญิงใจบางเกิดขึ้นได้ค่ะ หรือตรงตรงกันข้ามก็ได้นะ ผู้หญิงไปปรึกษาผู้ชายเพื่อนร่วมงานนู่นนี่นั่น เกิดอาการใจบาง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะโลเลอะ เหมือนไปมีใจให้กับคนอื่นได้ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช่คน เขาเรียกว่าอะไรที่จะไม่ซื่อสัตย์อะแต่มันเกิดได้ภาวะแบบเนี้ยมันเกิดได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวลองไปเจาะกันแต่ละสถานะ เดี๋ยวเริ่มที่คนโสดก่อนนะ จริงๆอะอีฟอะทำคลิป ไปสองคลิปแล้วนะ แต่อีฟอัพโหลด YouTube ไม่ได้ เราต้องมาทำใหม่ <laughs> อันนี้ซื้อกล้องมาใหม่ ซื้อโทรศัพท์มาใหม่อะค่ะ ก็เลยลองทำดู แต่ปรากฏว่าเหมือนตัว เขาเรียกว่าอะไร ความละเอียดกล้องมันคงมากเกินไปอะ มันเลยโหลดใส่ YouTube ไม่ได้สักทีนะคะ โอ้ย เป็นคนโลเทคโนโลยีมากเลยอะ <laughs> ต้องหัดเรียนรู้นะ อืม คนโสดเป็นอะไรอะ เก้าดาบเป็นเครียดออกมา คนโสดเนี่ยมันมีเรื่องอื่นที่จะต้องให้ไปตั้งใจ <laughs> มากกว่าเรื่องความรักนะคะ ค่อนข้างเครียดเลยบางคนนั่นแหละ ว้ายขอโทษนะคะ เพราะกล้องไม่สั่นกล้องก็หล่น <laughs> ขอโทษ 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 โอเค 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 เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค บางคนนะคะ มีภาวะเครียดนะ เอ่อ อย่างที่บอกไปบางคนเนี่ยมีเรื่องของอาการเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ เหมือนอาจจะเป็นอีฟก็ได้ เหมือนคนลัคนาราศีกันนะที่อีฟทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะ ก็อาจจะ ประสบกับปัญหาเรื่องของ อ่า การเจ็บป่วยเขาออกโรงพยาบาลบ่อยๆ โควิดเงี้ย ลองโควิดแบบอีฟอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยังกลับมาไม่เป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่อะนะ เออ บางคนจะเจ็บจะป่วย แล้วก็มีเรื่องงานเรื่องอะไรที่ต้องเคลียร์อยู่เยอะ มันทำให้เราอยากอยู่กับตัวเอง อยากใช้เวลากับตัวเอง โสดก็จริงๆอะโสดอะมันก็ทุกข์ใจมันเหงาบ้างอะ แต่ว่าถ้าจะให้ต้องเลือกใครสักคนหนึ่งเพื่อมาอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ มาดามใจไปก่อนอะ คนราศีตุลไม่เอานะคะ คือมันมี มันมีคนเข้ามา มันไม่ใช่แบบโสดแบบแห้งเหือดนะ มีคนเข้ามาแต่เราอาจจะพิจารณาเยอะ มีเงื่อนไขเยอะมากกว่าเดิมนะคะ กลัวเจ็บ อืม คนตุลกลัวเจ็บ ทีนี้ไปดูต่อหน่อย คนที่เข้ามาลักษณะเป็นไง ไปต่อได้เปล่า อืม อาจจะคนลัคนาราศีตุลอาจจะพบเจอคนลัคนาราศีตุลเหมือนกันนะ <laughs> นิสัยก็จะเหมือนกันอะ รักความยุติธรรม เถนตรงอะไรอย่างเงี้ย เป็นต่างชาติก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ มีความอบอุ่นมากนะ คนเนี้ย แต่ก็เป็นคนที่เซนซิทีฟ คิดมากคิดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อน ดีเทล ก็ดูเหมือนจะเป็นภาพสะท้อนเราอะ เราเป็นแบบนี้หรือเปล่า เราเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับ bossy หรือเปล่า จุกจิก ต้องเป๊ะ ต้องตาม step ที่วางไว้แบบเนี้ย คนที่เข้ามาก็จะลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะคะ อืม เป็นต่างชาติได้อย่างที่บอกนะ เอาความรักความสัมพันธ์นี้ดูเป็นไง Pay attention to the red flag. Is this for you to love? แล้วก็ soulmate คนคนนี้ค่ะ คำว่า soulmate อาจจะเข้ามาแล้วก็จากไปก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าเขาเข้ามาเพื่อให้เราได้คิดอะไรบางอย่าง หรือเรียนรู้อะไรบางอย่างนะ หรือบางคนอาจจะได้คบกันเป็นคู่เป็นแฟนอย่างนี้เลยก็ได้ ก็ลองเปิดตัวเปิดใจดูค่ะ มีโอกาสที่เราจะได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เขาก็ค่อนข้างจะจริงใจเหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆเรา ถ้าเราคิดมากคิดเยอะยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ออกเดินทางหน่อยนะ อย่าเก็บตัวมากจนเกินไป อาจจะพบเจอจากการเดินทางเนี่ยแหละนะคะ คนโสด โอเค เดี๋ยวต่อมาเรามาดูสถานะของคนที่ เอ่อ มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะกันดูบ้าง เดี๋ยวนี้ชอบคิดว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน งั้นก็ขอให้ใครช่วยนิยามมาหน่อย มันเรียกว่าสถานะอะไร <laughs> ไม่อยากพูดยาวๆ ไม่ใช่เพื่อนแต่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน พูดมาเลย นี่มันคือสถานะอะไร อ้าว ไพ่หล่น อา ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจุกจิกหงุดหงิดใจค่ะ อาจจะเป็นทั้ง อาจจะเป็นฝั่งเรานะ ที่เราอยากจะได้คำตอบหรือความชัวร์อะไรบางอย่าง คือ อ่ะ บางคนอาจจะคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้ว อยากจะให้มันพัฒนาขึ้น หรืออยากเห็นความชัดเจนอะไรมากขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ย แต่มันก็ดันดูไม่ชัดเจนเลยอะนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเขาเยอะ ดูเหมือนมาๆหายๆ หรือว่าทีเล่นทีจริงอะ จนเราดูไม่ออกนะคะมันอาจจะมีบางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาเติมเต็มเราไม่ได้นะ ไม่ชอบนะที่จะมาครึ่งๆกลางๆกับเราแบบเนี้ย จนบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า อืม ถ้ายังครึ่งๆกลางๆอยู่เนี่ย ฉันจะจบแล้วนะ จะไม่เอาแล้วนะ จะไม่ไปต่อแล้วนะ เป็นในลักษณะนี้ได้เหมือนกัน ทีนี้ดูเพิ่มให้ค่ะ อืม จะรอดไหม คุยต่อได้เปล่า Devil ออกมา ไปต่อได้นะ เพราะลึกๆแล้วอ่ะ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ เอ่อ ขอจิบน้ำสักครู่ <coughs> อืม ที่บอกเมื่อกี้ เพราะว่าลึกๆแล้วอะค่ะ เรามีค่อนข้างมี passion ต่อกัน เรามีแรงดึงดูดต่อกัน มี อันนี้คืออาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ พูดถึงในบางกรณี อาจจะมีพันธะอะไรบางอย่างร่วมกัน อาจจะบางคนมีเรื่อง สิบแปด บวกกันไปแล้ว เออ เพราะ เพราะเรื่องเนี้ยมันเป็นจิตวิทยาเหมือนกันนะ ถ้าเราแบบ มีอะไรทำนองเนี้ย สิบแปด บวกกันไปแล้วบางทีมันแยกกันยากอะ นึกออกไหม ถ้าเราไม่ใช่ประเภท one night stand หรือแบบ friend with benefit อย่างเงี้ย แม้กระทั่ง friend with benefit เองบางทีก็ยังไปหลงรักกันเลยอะ นึกออกปะ มันก็อาจจะมีเรื่องตรงเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้เราแบบ จะเลิกจะเลิกแต่ก็ดูยากอะนะคะ แต่มันก็เป็นไปได้นะ ถ้าเราหลุดจาก เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเราไม่ได้ยึดติดเรื่องเซ็กอะ พูดตรงๆละกัน มันก็มีโอกาสที่เราจะ move on แบบไม่เอาแล้วอะ เพราะว่าเธอไม่ชัดเจนกับฉัน แบบเนี้ยเป็นไปได้ค่ะ แต่สำหรับบางคนนะ ในบางกรณีก็เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังแยกจากกันไม่ได้หรอก แต่มันต้องค่อยๆเรียนรู้กัน เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะต้องใช้เหตุผลน่ะ ใช้อารมณ์มากไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นฝั่งเราหรือเขาก็ได้นะที่ค่อนข้างจะโตกว่า ชัดเจน ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกอะ มีจุดยืนของตัวเองอย่างเงี้ย มีอีโก้ มีความปากไม่ตรงกับใจ ปากแข็งไม่ยอมพูดในสิ่งที่รู้สึกออกมาแบบเนี้ยก็ได้ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ดู มันแบ่งเป็นสองกรณีนะ คืออย่างที่อีบอกไปค่ะ บางคนถ้าไม่ได้ยึดติดเรื่องเซ็กอะ แล้วมันไม่ไหวจริงๆกับความสัมพันธ์เนี้ยที่มันยึกยื้อ เขาเรียกอะไร ยึกยักไปมานะ มีโอกาสจบเหมือนกัน แต่สำหรับบางคู่อะ ถ้ายึดติดเรื่องเซ็กด้วย แล้วก็มี มีความผูกพันกันจริงๆ รักกันจริงๆเนี่ยก็แยกกันไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทื่อๆหน่อย จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องรอกัน อืม ประมาณนี้ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดู status สุดท้ายกัน สำหรับคนที่มีแฟน มีคู่ มีคนรักแล้วอย่างชัดเจนนะ เป็นยังไง อืม ไพ่เดิมออกมาเนี่ยนี่ มั่นคงอ่ะ เออ คนมีคู่ดูดีเลยทีเดียวนะ น่าจะหมายถึงจบปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่ดีอ่ะ เออ เรื่องสมมุติในอดีตหรืออะไรเงี้ย หรือปัจจุบันที่เรามีปัญหากันอยู่อะ มองว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาสได้เคลียร์กันนะ ถ้าใครทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเห็นไม่ตรงกัน นี่ไง forgive and learning ออกมาเห็นไหม จะปรับความเข้าใจ จะหาจุดตรงกลางเจอยินดีด้วยนะคะ คนลัคนาราศีตุลนะ ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมั่นคงเลย ช่วยกันทำงาน ช่วยกันหาเงินนะคะ รักกันมาก ช่วงเนี้ย ใครอยากมีน้องอ่ะ ทำกันบ้านนะ มีโอกาสสมหวังดั่งใจเลยอ่ะ เออ ไพ่ค่อนข้างขึ้นดีอ่ะ ขึ้นสวยเลย เราได้ไพ่ M The Empress แล้วก็ The Emperor ด้วยอ่านไปแล้วรู้สึกแบบแฮปปี้แทนเลยอ่ะนะคะ ดูเป็นคู่กัน ดูเหมือนแบบว่า เดือนนี้แหละ เดือนนี้แหละจัดเลยนะ เออ เป็นเดือนที่คนมีคู่น่าจะแฮปปี้เลยอ่ะนะคะ เออ ดีด้วย ยินดีด้วยนะคะ นี่ไม่รู้จะอ่านอะไรต่อเลยอ่ะ พอมันออกมาดีมันก็น่ะ ยิ้มแล้วล่ะ ป่านนี้คนฟังนะคะ ใครยิ้มนะพิมพ์มาบอกเล่ากันหน่อยนะว่าฟังแล้วยิ้มแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> ยินดีด้วยนะ เดี๋ยวไปดูต่องั้น แล้วอะไรจะต้องระมัด จะต้องระมัดระวังอะไรในความสัมพันธ์ เออ พูดภาษาไทยกลับไปกลับมาละ เออมันมันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยอิฟเล่าขำๆให้ฟังค่ะอิฟก็ทำงานอยู่ใช่ไหมคะแล้วงานของอิฟเนี่ยจะต้องแบบถ่ายรูปอ่าลูกค้าท่านนั้นด้วยก็ เผอิญว่าอิฟกดถ่ายไปเสร็จปุ๊บมันไม่ save นะ <laughs> อิฟก็เลยบอกกับลูกค้าคนนั้นว่าขออนุญาตถ่ายรอบอีกรูปนะคะ <laughs> คือเหมือนด้วยความเราเวลาเราโฟกัสอะไรมากๆหรือตั้งใจทำอะไรมากๆอ่ะเราจะหลุดไปเลยอ่ะก็คืองงว่าฉันฉันจะผวนทำไมเนี่ยขออนุญาตถ่ายรอบอีกรูปนะคะจริงๆต้องพูดว่าขออนุญาตถ่ายรูปอีกรอบนะคะ <laughs> โอ้ย ขำมาก โอเคอ่ะต้องระมัดระวังอะไรนะคะ ไม่ควรลงทุนด้วยกันน่ะ <laughs> ถ้าถ้าต่างคนต่างทำงานช่วยกันทำมาหากินแบบงานใครงานมันอย่างเงี้ยแล้วมาเก็บเงินรวมกันอันเนี้ยโอเคนะแต่ถ้าคิดจะทำธุรกิจร่วมกันอะอย่าเพิ่ง <laughs> หรือว่าอาจจะต้องแบ่งเรื่องเงินให้ชัดเจนนะเพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือการทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยดูต่างคนต่างคนที่ เขาเรียกว่าอะไรขี้หวงขี้เหนียวแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงบางทีความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเป็นคนที่มีอีโก้กันทั้งคู่นะเอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยมัน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอ่ายอมรับความคิดเห็นกันแบบ คือคือฟังนะแต่ว่าทำไหมอีกเรื่องหนึ่งอะเออเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงอะค่ะเออก็เลยแนะนำว่าถ้าจะทำอะไรร่วมกันอะ อย่า <laughs> มีโอกาสจะทะเลาะกันเรื่องอะไรแบบเนี้ยแหละนะคะแต่ว่าถ้าปัญหาอื่นๆอะมองว่าเราพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะฝ่าฟันไปด้วยกันพร้อมที่จะเข้าใจแต่เรื่องเงินเรื่องทองอะดูเสี่ยงเกินไปนะคะที่จะเอาเงินมาลงทุนร่วมกันนะก็ประมาณนี้นะคะยินดีด้วยนะคนลัคนาราศีตุลยังไงอีฟก็ขอฝากช่อง ไอ จี อีฟหน่อยนะ starguidance.tarot มีดอทด้วยนะคะในนั้นก็จะมี ดวงรายวันมีเล่น Pick a Card นะและอีฟก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยสามารถทักมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ค่ะก็ใครมาฟังกลางคืนขอให้นอนหลับฝันดีนะคะขอให้นอนหลับฝันดีนะคะแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมวันนี้ถ้าอะไรที่ยังขาดตกบกพร่องพิมพ์มาได้แต่ว่าอย่าด่าแรงๆนะคะเดี๋ยวเสียใจเนาะก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุน support มาตลอดนะให้อีฟถึงพัน Subscribe ด้วยนะคะใครมาฟังอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้อีฟเป็นที่รู้จักด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ